The Family Buddy of your life.
สวัสดีคร
สวัสดีครับผม
บพบกับรายการ
Love Dose ภูมิคุ้มใจ
ภูมิคุ้มใจ กับเราสองคนนะครับผมชาวพิชาเตโชนักจิตวิทยาจากศูนย์บริการสาธารณสุข
ครับ
สี่สิบเอ็ด คลองเตย สำนักอนามัยกรุงเทพมหานครครับ
ครับผมแล้วว่าผมอัครเศรษฐ์ชเวงชินวลพี่อาร์มนะครับผมครับจากครับแบงคอกและเป็นผู้เคยเสพยามา สิบสอง ปี แต่ตอนนี้เลิกได้แล้วจ้า
เลิกได้แล้วนะครับ วีคนี้ก็ต่อเนื่องมาอีกหนึ่งวีคหนึ่ง
ใช่แล้ววันนี้ ใช่อีกวีคหนึ่งเป็น อี พี ที่ห้าแล้วเนาะ
เออเจอกันมา
อืม
สักพักหนึ่งละสำหรับหลายๆคนที่เพิ่งมาฟังครั้งแรกหรือว่ายังแบบว่าไม่หนำใจแต่กับ
อืม อืม
อี พี แรกๆเนี่ยกลับไปฟังได้
ใช่ แล้วก็รวมถึงเคสของเคสกรณีนี้ด้วยเคสที่
นะครับ อืม
อี พี ที่ห้านี้ด้วยนะครับ
อืม
ซึ่งคุณสามารถไปย้อนฟังได้ตามลิงก์ที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ
ใช่แล้วนะครับ
ถึงแม้ว่าจะเป็นเคสที่ส่วนมากเกิดขึ้นกับ แอล จี บี ที นะครับ
อืม
นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าคนที่ไม่ใช่ แอล จี บี ที ไม่สามารถฟังได้
อืม
จริงๆสามารถฟังได้แล้วก็เอาไปประยุกต์ใช้กับชีวิตทั่วไปได้ด้วยครับผม
อือฮึ อ่าเนาะในเคสนี้เป็นเคสของคุณ
เจ
คุณเจนะครับ
ซึ่งจะตรงข้ามกับเคสที่แล้วเลยเนาะ
เออเคสที่แล้วคือคุณเบียร์
เคสที่เคสที่สี่อ่ะ เคสที่สี่คือคุณเบียร์
เออคุณเมียของเขาเนี่ยใช้ครั้งแรกแล้วก็มีปัญหาเลย
อ่า แล้วก็เลยเลิกเลยไม่ใช้เลย
นะครับ เลิกเลยไม่เอาเลยนะครับครั้งแรก
แต่เคสนี้
เข้าไปแล้วก็
อ่า ออกไม่ได้สักที
ออกไม่ได้นะครับอยากออกไหม
อ่า อยากออกแต่ออกไม่ได้
อยากออกอยากหยุดนะครับ
ซึ่งเชื่อว่ามันเป็นความรู้สึกของคนที่ใช้สารเสพติดและติดยาเสพติดทุกคนแหละ
อืม
พยายามที่จะหาถึงวันนั้นนะเออเมื่อไหร่ฉันจะออกจากตรงนั้นได้สักทีวะอะไรอย่างเงี้ย
อืม จนกระทั่งวันหนึ่งจนกระทั่งวันเนี้ยที่เขามาอัดรายการกับเราครั้งที่แล้วอัดรายการกับเราเขาก็ยังมีใช้อยู่กลับไปใช้อยู่
อืม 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 ก็ยังใช้อยู่ใช้อยู่ใช้อยู่ก็หลายปีละนะครับที่เขาเขาใช้สารเสพติดเพื่อการมีเซ็กส์ก็คือ
อืม อืม
chemsex นี้
ก็เป็น chemsex เหมือนกันใช่ไหมครับ
เป็น chemsex เหมือนกัน ใช่ใช่
อ๋อ นะครับ
อืม
ก็มันที่บอกนะครับว่าหลายๆคนอาจจะมองว่าเอ้ยมันไม่เป็นไรหรอกครั้งคราวหรือไม่เป็นไรไม่ใช้ก็อยู่ได้แต่เคสนี้น่าจะเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนว่า
อืม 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 ใช่
จริงๆแล้วเมื่อจะหยุดจริงๆแล้วมันหยุดไม่ได้
มันหยุดยากมันหยุดยากวงการนี้เข้าแล้วออกยากจ้ะ
อืม นะครับ เข้าแล้วออกยากจริงๆตัวพี่อาร์มเองเคยพยายามเลิกมาก่อนไหมตอนที่ใช้
ใช่ โอ้ สิบสอง ปีที่ผ่านมาเนี่ย พี่เลิก เลิก ที่คิดเลิกจริงๆเนี่ย เอ่อ ที่ไปเลิกหาหมอจริงๆนะ
อืมอืม
มีอยู่สองครั้ง
อืม
แต่ที่คิดแล้วทำเองที่จะเลิกเองเนี่ย หลายครั้งนับไม่ถ้วน
รับไม่ถ้วนเลย
นับไม่ถ้วนจริงๆ เพราะว่าเรา คือมัน มัน มันถึงจุดหนึ่งแล้วอะ พอเห็นชีวิตมีปัญหา การเงินมีปัญหา การงานมีปัญหา เราอยากพยายามจะ อ่ะ ฉันพอละ วันนี้ฉันขอแค่นี้ละอ่ะสุดท้ายละ
อือฮึ
ฉันจะเลิกละ มันเลิกไม่ได้สักทีอ่ะ
อืม
มันก็ อ่ะ พอเรารู้สึกว่าเราเลิกได้แล้ว อ่ะ เราหยุดได้แล้วดีกว่าใช้คำว่าหยุด
อืม
หยุดได้แล้วสัก สามสี่ วัน อ่ะ มันก็หยุดง่ายนี่หว่า
อืม
อา เดี๋ยวลองกลับไปใช้อีกทีซิ
อืม
อา คราวนี้ก็ยาวอีก
ก็คราวหน้าก็ค่อยหยุดอีกเออ
เออมันก็กลายเป็นแบบผัดวันประกันพรุ่ง พอเมื่อผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อย ๆ อะ มันกลายเป็นนิสัยไง
อืม
เออ แล้วมันทำให้เรามีความรับผิดชอบน้อยลงด้วยในส่วนตัวเองและในส่วนกับคนอื่น
อืม อืม
ๆ ด้วย
อืม จนแล้วจนรอด
อืม
ก็คือมันก็มีเหตุการณ์ทำให้เราต้องกลับมาใช้อีก
<clears throat> ใช่
เอออะ
มันไม่ใช่เหตุการณ์หรอกเธอ มันคือแบบ มันคือตัวเราเองนี่แหละที่แบบ
อาอาๆๆ
ใจอ่อนน่ะ
อา ตัว ตัวกระตุ้นภายใน
อืม ตัวกระตุ้นภายในของเราใช่
เออครั้งที่แล้วเราพูดถึงตัวกระตุ้นภายในภายนอกเนาะเออ
เอ่อ ภายในภายนอกอา
คราวนี้เราก็จะรู้แล้วว่าแบบ เฮ้ย กระตุกระตุ้นเป็นแบบไหนภายในหรือภายนอก
อา มันคือความคิดเราอะ
เออ มันคือความคิดนะครับ คือความคิดมันคือความรู้สึกของเราที่นำพาไปสู่
อืม
จริง ๆ มันคือการอ้างเหตุผลให้ตัวเองนั่นแหละ
อืมใช่ก็คือสร้าง
เออ ว่าแบบฉัน
สร้างเหตุผล
เออ
สร้างเงื่อนไขใช่ไหม?
เนื่องจาก ใช่ เงื่อนไข เพราะแล้ว
อา
เพราะแล้วนะครับ สุดท้ายก็คือต้องใช้นะครับเคสนี้เป็นตัวอย่างชัดเจนว่า
อา อืม
จริง ๆ แล้วเนี่ยที่คนบอกว่าจะเลิกตอนไหนก็ได้
ใช่
ฉันไม่ได้ติดเนี่ยจริง
ใช่
ๆ แล้วมันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
ใช่
นะครับ หลาย ๆคนอาจจะบอกว่า
ใช่
เฮ้ย ตอนนี้เราไม่ได้เป็นถึงขนาดคุณเจนี่ ผมไม่ได้ติดขนาดคุณเจ
อืม อืมผมคุมได้
นั่นผมจะบอกเออ ผมคุมได้ นั่นผมจะบอกว่า
อืม
นั่นคือเรื่องดีที่คุณยังคุมได้ และนั่นคือสิ่งที่กำลังจะบอกว่าคุณควรจะหยุดตอนนี้
อืม อา
ในขณะที่คุณยังหยุดได้
ใช
ตามที่คุณต้องการ
่
เพราะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามคุณปล่อยให้ตัวเองไปถึงจุดที่เหมือนกับคุณเจ
อืม อืม
เหมือนกับเคสที่เราฟังไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย
อา ครับ
มันก็จะเป็นผลแล้วว่า
อืม
คุณเลิกเองไม่ได้แล้ว
ใช่ มันมันยากขึ้น
อืม
มัน มันดูเหมือนจะง่ายนะว่าในการที่จะเลิก
อืม
แต่จริง ๆ แล้วมันคือ ไซเกิล อะ มันคือเป็นวงจรใช่ไหม?
วงจร ใช่ เวลาบำบัดเนี่ยนิ้งก็จะคุยกับคนไข้นะครับพูดถึงวงจรการใช้ยาเสพติดอะวันหนึ่งคุณทำอะไรบ้าง
อืม อืม ครับ
หรือสัปดาห์หนึ่งคุณทำอะไรบ้าง
อืม
ไหนลองเล่าให้ฟังซิ เราจะวาดเป็นวงจรออกมา
อา อา
สุดท้ายแล้วเราจะเห็นพอมันเป็น เซอร์เคิล เป็นวงจรที่เขาเห็นชัดเจนแล้วเนี่ย
อา อืม
เราจะดูกันว่า เอ๊ะ แล้วถ้าเราจะตัดวงจรเนี่ย เราจะตัดตรงไหนถึงจะง่ายที่สุด
อืม
หรือตัดตรงไหนถึงจะทำให้ปัญหามันจบเร็วที่สุดนะครับแล้วก็เป็นการให้เขาดู
อืม อืม
การตัดวงจรก็คือการตัดตัวกระตุ้นนั่นแหละ
อืม อืมอืมเหมือนคราวที่แล้วที่เราคุยกันเรื่องตัวก่ระตุ้นเนาะ
นะครับการตัดตัวกระตุ้น ใช ใช่แล้ว
ไหนลอง ลอง repeat อีกที ลอง ลอง ลองกลับมาคุยอีกทีซิ เรื่องตัวกระตุ้นเนี่ยมันคือเอาสั้นๆ
ตัวกระตุ้นมีมีสองแบบ
อา
สองแบบคือมีตัวกระตุ้นภายในกับตัวกระตุ้นภายนอก
ตุ้นภายใน กับภายนอกอา
ตัวกระตุ้นภายนอกก็คือคนสัตว์สิ่งของสิ่งแวดล้อมต่างๆที่อยู่นอกตัวเรานะครับ
อืมอืม
เป็นสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมมันได้แต่เราเลี่ยงมันง่ายที่สุด
อืม เราตัดมันง่ายที่สุดอืม
เออ แต่ว่าเราควบคุมไม่ได้ก็จริง แต่ว่าเราตัดง่ายที่สุด
แล้วก็
ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือตัวกระตุ้นภายใน
อา
ตัวกระตุ้นภายในก็คือความคิดพฤติกรรมนะครับ
ใช่ อืมอืม
ทัศนคติความเชื่อต่างๆ
<clears throat>
ที่อยู่ในตัวเรา
อืม
อารมณ์ ความรู้สึกใช่หมดเลยนะครับ
อืม
อันนี้เนี่ยคือเขาเรียกว่าตัวกระตุ้นภายในซึ่งอันนี้เนี่ยเราควบคุมได้แต่ตัดยากที่สุดเลย
ครับ อืม อืมอืม
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนคนหนึ่งที่จะใช้ยาเสพติดเนี่ยมันมีสาเหตุมีตัวกระตุ้นตั้งแต่หนึ่งตัว หรือหลายคนอาจจะมีหลายตัว
อา หลายตัว
ก็ได้นะครับ
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะวาดวงจรขึ้นมาวงจรใช้ยาของเขาเนี่ยเราต้องดูว่าตัวกระตุ้นเขาเนี่ย
ครับ อืม
มาจากอะไร
อืม
และนอกจากตัวกระตุ้นแล้วเนี่ยมันยังพูดไปถึงว่าตัวกระตุ้นบางตัวก็มีตัวกระตุ้นซ้อนอีก
อืม อืม มันก็เลยกลายเป็นว่า ยิ่งคุณใช้นานขึ้นเท่าไร
อืม
ไอ้ตัวกระตุ้นพวกเนี้ยมันจะมีมากขึ้นถูกไหม?
มีมากขึ้น ทำไมมันจะมีตัวกระตุ้นอื่นเข้ามาเรื่อยๆนะครับ
อาๆๆ
หรือบางที่ผมบอกเมื่อกี้ว่าบางตัวกระตุ้นมีตัวกระตุ้นซ้อนขึ้นมา
มันกลายเป็นว่าเหมือนเส้นด้ายที่มันจะยิ่ง ยิ่งค่อยๆ
ค่อย
ปุก ผูกปมเข้าไปเรื่อยๆอา
อ่ายิ่ง ยิ่งดึงยิ่งดึงมันยิ่งจะแน่น
อา
ยิ่งดึงยิ่งจะแน่นนะครับแล้วนอกจากแน่นแล้วเนี่ยก็จะมีด้ายสีอื่นมาผูกเพิ่ม
อา อา
เนาะ ด้ายอื่นเข้ามาเอี่ยวนัวเนียตุงนางกันไปหมดเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งปล่อยไว้นะครับมันยิ่งทำให้ปัญหาเนี่ยลึก
อา อะฮะ
แล้วก็ยากกับการเข้าใจมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
อือฮึ ใช่มันก็จะใช้เวลาในการที่จะเลิกนานขึ้นเรื่อย
อืมอืมเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็เป็นอุปสรรคปัญหาหนึ่งในการเลิกยาของคนติดยา
ๆ ใช่ไหมครับ อืม อา ใช่ ทีนี้อย่างของคุณเจเนี่ย ตอนเนี้ยก็ยังใช้อยู่
อืม
แต่ว่าเรื่องของครอบครัวที่เขาก็ คือจริง ๆ คุณแม่เขาก็เหมือนจะรู้
อืม
อันนี้ที่เขาเคยเล่าให้พี่ฟังอะนะ
อืม
บางทีไปเล่นมา อย่างเงี้ย
อืม
กลับบ้านไปคุณแม่มีอาหารที่มีรสชาติไม่เผ็ด
อืม อืม
อย่างเช่น ข้าวผัด ข้าวต้มอะไรวางไว้ให้
อืมอืม
ซึ่งปกติเขาเป็นคนทานเผ็ดอยู่แล้ว
อืม
แต่พออย่างเงี้ยเหมือนหายไปวันหรือ สอง วัน แล้วกลับบ้านไปคุณแม่เตรียมสิ่งพวกนี้ไว้ให้อะ
อืม
มันคือเหมือนเป็นน้ำทิพย์นะ น้ำทิพย์ชโลมใจให้เขารู้สึกว่า
อืม
เออ เขามีกำลังใจที่จะก้าวออกมาจากตรงนั้น ถึงแม้ว่าวันเนี้ยมันยังไม่สำเร็จก็ตาม
อืม อืม อืม
เหมือนกับคุณแม่พี่อะ ตอนที่ ที่พี่เล่นน่ะ ท่านก็จะมีวิธีการที่จะสื่อสารกับลูก
อืม
โดยที่ไม่ได้ทำให้บัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นน่ะ
อือฮึ
อา อย่างเช่น อะ วันนี้มีอาหาร อาหารแบบนี้ให้ อันนี้มีเตรียมให้ อ่า เรารู้ว่าเราตอนนี้ไม่พร้อม เขาก็จะไม่ไม่เซ้าซี้หรือไม่พูดคุยในเรื่องที่เครียด
อืม อืมอืมๆ
อะ อันนั้นก็คือเป็นกำลังใจ เป็นสิ่ง support ซึ่งสำคัญมากถูกไหมครับ?
อืม เขาเรียกว่าเป็นการแสดงความรักความห่วงใยโดยที่ไม่ต้องพูดถึงปัญหา
อืม เหมือนอันนี้ไหม อี พี ที่สอง ที่เป็นคุณอาร์ตอะ
อืม
เรื่องของพี่สาวที่พูดถึงพอไปถึงที่โรงพัก
อืม อืม
แล้วบอกว่าป่ะกลับบ้านกัน
อืม เออ
โดยที่ไม่ได้ถามเลย
ไม่ถามเลย ก็คือเป็นการ
ใช่ไหม
โอเคเป็นการแสดงความรัก
อืม
เป็นการแสดงความห่วงใยต่อเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งแต่ใช้
อืม
symbolic
อืมสัญลักษณ์อืม
ใช้ ใช้สัญลักษณ์ใช้คำพูดแทนที่จะบอกตรงๆว่า
อืม
เฮ้ย ฉันห่วงเธอเรื่องนี้นะ ฉันฉันห่วงเธอเรื่องนี้ซึ่งจริงๆผมว่าแบบเนี้ยเกิดผลกระทบในจิตใจมากกว่าพูดตรง
อืม อืม มันคือการแสดงออกอะเนาะ
ๆใช่ ใช่ มันมันคือการแสดงความรักโดยไม่มีเงื่อนไขเออ
แสดงออก ใช
ไม่มีเงื่อนไขของเหตุการณ์ต่างๆมา
่
เนาะตรงนี้เนี่ยก็เป็น
อืม ๆ
เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เป็นน้ำหล่อเลี้ยงจิตใจของคุณอาร์ตเขา
มันเป็นสิ่งที่ฝึกได้เนาะสำหรับครอบครัวคนที่มีปัญหาเรื่องยาเสพติดอยู่
อืม ใช่ครับ
ที่รู้ว่าคนในครอบครัวกำลังเผชิญปัญหาเนี้ย
คือ อืม อืม
คือเขาจริงๆแล้วเขาไม่ได้อยากเข้าไปอยู่ตรงนั้นหรอก
อืม
มันจะมีสถานการณ์หรือมันมีเหตุการณ์อย่างอื่นที่ทำให้เขาอะเข้าไปใช้ เพราะฉะนั้นยิ่งครอบครัวไปซ้ำเติม
อืม ใช่ครับ
ครอบครัวไปสร้างแรงกดดันเพิ่มเติมมันก็จะ
อืม ยิ่งทำให้ถลำลึกไปเดิม
ใช่ไหม
โดยเฉพาะคนไทยเนี่ยชอบแสดงความรักโดยการด่า
อืม ทำไมมึงไม่ทำอย่างนั้นล่ะ
เออ ฉันรักแกคือแสดงความรัก
เออ
แสดงความเป็นห่วง
ใช
โดย่การด่า
อา
ซึ่งมันก็ย้อนแย้งนะ
อืม <chuckles>
ในความเป็นจริงมันย้อนแย้งนะ แสดงความเป็นห่วงโดยการด่าเออ
อืม อืม
แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันการแสดงความรักแสดงความเป็นห่วงเนี่ยมันแสดงออกได้หลายอย่างมากทั้งภาษาพูด
ใช่
ภาษากาย
อืม
นะครับ รวมไปถึงไม่ต้องพูดถึงปัญหานั้นตรงๆก็ได้
อืม
แต่เราทำให้เขาเห็นว่าเรากำลังแสดงความรักกับเขาอยู่
อืม อืม
เนาะ อันนี้เนี่ยเป็นเคสหนึ่งที่
อา
ทำไมคุณเจถึงพยายามที่จะเลิกนะครับ
เพราะเขาเห็นใช่ไหม?
เขาเห็น เขาเห็นความรัก เขาเห็นความห่วงใยจากคนรอบข้างของเขา
อืม
ถึงแม้ตอนนี้เนี่ยความพยายามนั้นเนี่ยมันจะยังไม่ถึงจุดที่ทำให้เขาทำสำเร็จแต่มันก็ยังเป็นแรงผลักดันให้เขาเริ่มใหม่ไปเรื่อยๆ
อืม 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 อืม
ในความเริ่มใหม่ที่จะพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองไปถึงจุดที่ดีขึ้น หรือจุดที่ไม่ต้องพึ่งพามันอีกนะครับ
อืม จริง ๆ แล้วการเลิกยาเนี่ย มันจำเป็นจะต้องเป็นหักดิบอย่างเดียวไหมครับ?
ไม่จำเป็นนะ
อืม
เออ มันยังมีหลายวิธีมากนะครับจริงๆการบำบัดยาเสพติดเนี่ยมันเป็นศิลปะมากๆอย่างหนึ่งเลย
อืม อืม อืม
มันเป็นศิลปะส่วนบุคคลของนักบำบัดเลยนะแต่ละคนบำบัดไม่เหมือนกัน
อืม อืม
แล้วแต่ละเคสเองก็ไม่เหมือนกันอีก
อืม
อย่างอย่างของผมก็จะถนัดวิธีการหนึ่ง
อืม
แต่ในความวิธีการหนึ่งพอเจอเคสแต่ละเคสที่แตกต่างกัน
อืม
ผมก็จะใช้วิธีการที่แตกต่างกัน
อืม
ผมไม่ได้ใช้วิธีการเดียวกันทุกคน
อืม อืม
เนาะ เพราะ
อืม
จริงๆถามว่าใช้วิธีการเดียวกันได้ไหม จริงๆมันก็มีทฤษฎีหลายๆทฤษฎีที่รองรับว่าจะใช้วิธีการเดียวกันจบ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเพื่อให้ถึงจุด
อือฮึ อืม
เพื่อให้ถึงความต้องการของเขาหรือปัญหาเชิงลึกของเขาแล้วจริงๆเนี่ยมันต้องใช้วิธีการส่วนบุคคลจริงๆ
อืม อืม กี่เปอร์เซ็นต์ที่คิดว่าจะไปครั้งแรกแล้วหายเลย อะไรเงี้ย ไปครั้งแรกแล้วเลิกได้เลยเออ
ครั้งเดียวจริงๆอันนี้มันอยู่ที่ทัศนคติเขาเลย
เลิก นะททัศนคติเขาเลยใช่ไหม?
ใช่แต่จริงๆในตามทฤษฎีต่างๆอ่ะประมาณหกสิบเปอร์เซ็นต์
อืม อืม
ที่สามารถหยุด
อืม ๆ
ใช้คำว่าเลิกก็คงไม่เต็มปาก
อืม อืมหยุดเนาะ
เออ ที่จะสามารถหยุดได้
เออ
หยุดก็ประมาณแบบ
อืม
สี่เดือน หกเดือน หนึ่งปี
อืม
นะคะ ประมาณนี้
เพราะฉะนั้นเนี่ย คนรอบข้างควรจะตระหนักและทราบว่า
อืม
การเลิกยามันอาจจะไม่ได้เลิกแค่ครั้งเดียวแล้วเลิกได้
ใช่ๆ
หรือหยุดได้
ๆใช่ครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องเตรียมใจ แล้วก็เตรียมรับมือรับอารมณ์ต่าง
อืม
ๆที่จะเกิดขึ้นในช่วง
อะฮะ
ช่วงเลิกยาด้วย
อารวม รวมไปถึงในส่วนของการที่เราจะต้องเข้าใจเขาถ้าวันหนึ่งเขาจะกลับไปใช้อีกเนาะหรือการดูแลเขาไม่ให้เขากลับไปใช้อันนี้คือส่วนที่จำเป็นมากเนาะบางคนบำบัดครบ
อืม ครับ อืมอืม อืม อา อืม
สี่ เดือน หก เดือน หนึ่ง ปี จบแล้วเรียบร้อย ที่บ้านสบายใจ
อืม
จริงๆยังไม่จบเนาะมันคือโรคเรื้อรังอะ
อืม อืม อาใช่
มันคือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วมันไม่ได้หายขาด มันมีวันหนึ่งมันก็อาจจะกลับขึ้นมาได้
อืม
หรือมีปัญหากลับขึ้นมาอีก
เหมือนตอนที่พี่เคยเลิกเมื่อปีน้ำท่วมใหญ่อะ
อะฮะ
ที่เข้าไปหาคุณหมอที่ธัญรักษ์
อือฮึ
เสร็จแล้วจนถึงขนาดนั่งทำ Matrix ทำกลุ่มบำบัดอะไรแล้วนะ
อืม
ซึ่งนั่นก็ประมาณ สี่ เดือนที่เลิกยาได้
อืม
แต่สุดท้ายแล้วเราก็กลับไปใช้อีก
อืม
อันนี้เขาเรียก relapse ใช่ไหม
relapse ครับ กลับไปใช้อีกเนาะ
อ่า กลับไปใช้อีก
มันก็จะมีคำศัพท์พวกนี้
อ่า
แต่ส่วนใหญ่คนก็จะรู้จักแต่ relapse
อ่า
เนาะแต่ในความเป็นจริง relapse มันคือการกลับไปใช้กลับไปติดอีก กลับไปเสพอีก
ครับ
เนาะ จริงๆมันยังมี slip มี lapse
slip คือ
slip ก็คือการเผลอหนึ่งครั้ง
อ่าฮะ หนึ่งครั้งอ่า
เออ จึ๊บนิดเดียวนะครับ แล้วก็หยุดไปเลยนะครับ
อ่าฮะ อ่าฮะ
หรือ lapse lapse คือการกลับไปใช้นิดเดียว
อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ
มากกว่าหนึ่งครั้งอ่ะ แต่ว่าก็ไม่ได้กลับ
อ่าไม่ได้ไม่ได้กลับไปนานช่วงระยะเวลานาน
เออไม่ได้นานนะครับ ประมาณ week นึงอะไรอย่างงี้ครับอืม
มันคืออยู่กับเรื่องอ่าอ่า แล้วก็ relapse
อ่า relapse ก็คือยาว กลับไปใช้อีก
อ่ากลับไปใช้อีก
กลับไปใช้อีกนั่นเองนะครับ
อืม
ซึ่ง
อืม
จริงๆ ทักษะหนึ่งที่เราจะสอนคนไข้ก่อนจบโปรแกรมเนี่ย ก็คือทักษะของการป้องกันการ
อืม
relapse ซึ่งจริงๆ ถ้าจะพูดไปในเคสของคุณเจเนี่ยนะครับ
อืม
จริงๆ มันก็คือเคสของการพูดถึงการ relapse แล้วนะ เพราะว่าเขาพยายามเลิกใช่ไหมครับ
อืม
พอเลิกระยะหนึ่งก็กลับมาใช้อีก
อืมอืม อืมอืม
ก็เลิกระยะหนึ่งก็กลับมาใช้อีก
อืม
ในทางการบำบัดมันจะมีทฤษฎีหนึ่งเรียกว่า
ครับ
เอ็มไอ
อืม อืม
Motivational Interviewing ก็คือการสัมภาษณ์เพื่อสร้างแรงจูงใจ
อืม
มันจะมีอยู่ทั้งหมด ห้า step
ครับครับ
นะครับ ห้า step ห้า step บวกหนึ่งนะครับ
อ่า
step แรกก็คือ step เมินเฉย
ครับ
เมินเฉยก็คือเขาไม่ได้เห็นความจำเป็นที่จะต้องเลิก
อืม
หรือไม่ได้มีความจำเป็นเลยว่าฉันจะต้องเลิกยา
อืม อันนี้พูดถึงกรณีที่ว่าเวลาคนไข้เข้ามาเราจะนักจิตบำบัดเนี่ย
อ่า อ่า
จะต้องมาวิเคราะห์ว่าเขาอยู่ใน stage ไหนในใน
ระดับไหนหรือตัวเขาเองก็ได้ หรือคุณคุณผู้ฟังอาจบางคนอาจจะฟังอยู่เนี่ย
อ่า อ่า
ลอง
ลองประเมินตามหรือประเมินเอาไปใช้ประเมินคนรอบข้างได้ด้วยเหมือนเหมือนตอนนั้นดินเคยสอนพี่ไอเอ็ม
ประเมินตัวเองดู เออว่าอยู่ stage ไหน อ่าก็ได้ อืม
ไอ เนี่ยว่า
อืม
คนที่เหมือนเวลาที่คนเข้ามาปรึกษาพี่เนี่ยเราต้องประเมินก่อนว่าเขาอยู่ใน
อ่า อ่า
stage ไหนแล้วเราจะใช้เอ่อ tools วิธีการพูดทุนแบบไหนในการที่จะชักชวนให้เขาอ่ามี
ใช่ วิธีการพูดคุยแบบไหน อืม ใช่
end result ที่ดีได้
ใช่ อ่าฮะ
อ่ะอันแรกคือ
เมินเฉย
เมินเฉย
เมินเฉยคือไม่ได้รู้สึก
ก็
มีความผิด
โดนบังคับมาอย่างเงี้ยเหรอ
เออ เมินเฉยคือไม่ได้รู้สึกว่าฉันต้องเลิก
เออ
ไม่ได้รู้สึกถึงผลกระทบ หรือไม่ได้รู้สึกว่ามันมีปัญหาอะไรกับชีวิตเลย
เออ ก็ยังใช้ได้อยู่อ่ะ
ยังใช้ได้อยู่ยังโอเค
เออก็โอเค
ควบคุมมันได้
อ่าแล้วอันนี้จะใช้เทคนิคอะไรวะ
อันนี้ อันนี้ก็คือต้องให้ข้อมูลครับส่วนใหญ่จะต้องให้ข้อมูลเนาะ
อ่าให้ข้อมูล อ่าก็พูดไปเรื่อยๆฟังเขาเออ
เออ ก็บอกเขา อัดข้อมูลเขาไปเรื่อยๆ educate ไปเรื่อยๆ นะครับ
อ่าอ่าอย่างที่สอง
อันที่สอง พอ step ต่อมาก็คือลังเลหรือสงสัยละ
อ่าอันนี้คนที่เข้ามารู้สึกว่าอืมผมรู้สึก
เออ รู้สึกว่าช่วงนี้ช่วงนี้มันแปลก แต่มันยังไม่ได้อยากเลิกนะ
อ่าอ่า
ยังไม่ถึงกับอยากเลิกแต่ก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้รู้สึกว่ามันไม่เกิดผล
เออ
รู้สึกเริ่มเห็นผลกระทบละ
อ่า
เริ่มเห็นผลกระทบ เริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงเริ่มรู้สึกว่า
อืม อืม
เอ้ย มันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
อ่าอ่า
เออ มีความสงสัยเกิดขึ้น มีความลังเลเกิดขึ้น
อ่าอย่างเช่นเออพี่ผมว่าผมรู้สึกอยากจะหยุดแล้วอะไรเงี้ยอันเนี้ยก็คืออยู่ในขั้น
อืมอืม ลังเลสงสัยนะครับหรือพี่ผมว่าผม
ลังเลละว่าอยากอ่า
ผมมีเซ็กซ์ไม่ได้อะ ถ้าผมไม่ใช้ยา
เออ อา
อาเนี่ยเริ่มลังเลสงสัยแล้วอาเริ่มลังเล
เออมันเป็นเพราะอะไร อะไรอย่างเงี้ยอา
อาใช่ครับ
อันนี้เราจะต้องใช้เทคนิคอะไร
อันนี้เป็นจุดที่เขาเริ่ม weak ยิงเลยครับ อันนี้ก็คือต้องให้ education เยอะ ๆ ต้องให้ข้อมูลเยอะๆ
อะฮะ
นะครับ
อะฮะ
ให้ข้อมูลแล้วก็ให้ข้อเท็จจริงกับเขาเยอะ ๆรวมไปถึงให้เขาเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในอนาคตถ้าเขาไม่หยุด
อะฮะ อา อาโอเค
เนาะ อันเนี้ยลังเลสงสัย ซึ่งผม
อา
ผมมองว่าคนใช้ยาส่วนใหญ่จะอยู่ขั้นนี้
คือลังเลสงสัย รวมทั้งคุณเจด้วย
ใช่ ร รวมไปถึง คือทุกคนอะที่บอกว่า
<clears throat>
ไม่มีผลหรอก ไม่รู้สึกอะไร
อืม
จริง ๆ ผมว่าลึก ๆ ในใจเขารู้
จริง ๆ ลึก ๆ ในใจรู้แหละอะ
อา
ตอนที่พี่เล่นยาอะ พี่ก็ คือข้างในเรารู้สึกว่ามัน เฮ้ย ข้างนอกเรารู้สึกว่ามัน control ได้แต่ข้างในเรารู้สึกมันมีคำถาม
อื อๆ ๆ
เครื่องหมายคำถามอยู่ตลอดเวลาตอนที่ใช้
อา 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 ผมว่าส่วนใหญ่จะอยู่ในขั้นนี้
เออ เออ
นะครับ ส่วนขั้นที่ สาม คือฉันตัดสินใจ
อา
อันนี้คือผมจะเลิกแล้ว อันเนี้ย
อืม
วิธีการให้ข้อมูลคือต้องให้กำลังใจ
<clears throat> อา
เออ ให้กำลังใจแล้วก็เสริมแรง เฮ้ย มาถูกทางแล้ว เออ เยี่ยมมาก
อืมอืมอืม
เฮ้ยจริงเปล่าเนี่ย ดีแล้ว ๆ เป็นจุดเริ่มต้นที่ดี
ครับ
ขั้นนี้เนี่ยต้องมีจากปากเขาว่าผมอยากเลิก
ต้องจากปากตัวเองนะ
เออ ผมเออ
เออ
ผมคิดว่าผมจะเลิก
อาๆอา
เออ ผมว่าผมจะเลิกครับ เออ ผม ผมคิดว่าผมจะเลิกแล้ว
ครับ
อาอันเนี้ยก็คือขั้นตัดสินใจแล้วนะครับขั้นที่สามอาพอมาขั้นที่
ครับ ตัดสินใจที่ว่าจะเลิกแล้วอืม
สี่ เนี่ยเขาเรียกว่าขั้นลงมือปฏิบัติ แอกชันแล้ว
อืมอืม
ก็คือ ผมเลิกมาได้ หนึ่ง วีก แล้วครับ ผมหยุดมาได้เดือนหนึ่งแล้วหรือผมไม่ได้ใช้มา
อืม ครับ
สาม วันแล้วครับ ผมผม
อา อันนี้เราจะต้องใช้เทคนิคอะไรในการพูด
อันนี้ก็คือให้กำลังใจเหมือนกัน
ให้กำลังใจ
ให้กำลังใจแล้วก็พูดถึงผลดี
อะฮะ
เป็นยังไงบ้างผลดี ไม่ได้ใช้มาเดือนหนึ่งเนี่ยเกิดอะไรดี
อา
ๆ ขึ้นบ้าง เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม
อื
เออ
ม ๆ ๆ ๆ
เออ ประมาณนี้ครับ ก็คือให้เขาพูดถึงให้แรงเสริมเขาเยอะ
อืม
ๆ
อืม
นะครับ
แล้ว ล อะขั้นที่สุดท้ายเลย
ส่วนอันสุดท้ายก็คือคงสภาพ
อา
คงสภาพก็คือเขาเลิกได้ ส สำเร็จแล้ว สี่เดือนตามโปรแกรมหรือ
อืม
หกเดือน
อืม อืม
นะครับ คงสภาพก็คือไม่ให้เขากลับไป
อืม
relapse
อืม ไม่กลับไปใช้อีก
อา ยัง ก็ยังเหมือนเดิม ก็ยังให้กำลังใจ
อืม
แต่ที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือ
อืม อืม
มีแว็บไหม
อืม
มีอยากใช้ไหม
อืมต้องถา
เออมี
สอบถามเขา
ต้องถาม ต้องหาข้อมูล แล้วถ้าจัดการยังไง
อา
ก็นั่นแหละครับ กลับไปที่ตัวกระตุ้นเหมือนเดิม
อา
เออ ตอนที่อยากนี่ ยังไงถึงอยากตอนนั้น
อา
อ๋อ ตอนนั้นผมเครียด อา เรารู้แล้วตัวกระตุ้นคือความเครียดเออ
อา อา
หรือ อ๋อ ตอนนั้นผมกลับไปเที่ยวอะครับตัวกระตุ้นคือสถานที่ท่องที่
ครับ คือ สถานที่ท่องเที่ยวอา
เออ เนี่ยเราก็จะรู้แล้ว เราก็โอเคเห็นรู้แล้วว่าอะไรเป็นตัวกระตุ้นให้เขา
อืม
relapse
อืม
นะครับ หรือสามารถทำให้เขา slip ได้
แล้วก็จะจูงใจ
ใช
ให้เขาหลีกเลี่ยงตัวกระตุ้นนั้นเสีย
่ อืม ใช่ครับหรือในกรณีที่เขา
อา
slip หรือในกรณีที่เขา
อืม
lapse ก็คือแบบ
อืม
เฮ้ย ผม ผมกลับไปใช้อะครับเมื่อเดือนที่แล้วกลับไปใช้อยู่อาทิตย์หนึ่ง
อืมอืม อืมครับ
เออ ตอนนี้เราก็ถามนอกจากตัวกระตุ้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดมี
อืม
relapse ขึ้นมาเราต้องถามว่า
อืม
แล้วตอนนั้นอะไรทำให้เราหยุด
อืม
อา
อื ม
ใช่ไหม ก็คือแบบ
อืม
เอ้ย มันทำให้เราหยุด แสดงว่า
อืม
เอ้ย มันต้องมีตัวที่ทำให้เขา
อืม
หยุด
หยุดได้
เออ หยุดได้ด้วยตัวเองด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ปุ๊บ
เออเออ
นั่นคือปัจจัยที่สำคัญที่เราจะต้องป้อนเขาอีกเรื่อยๆ
เออ
อย่างเช่น
อืมอืม
อ๋อ ตอนนั้นพอดีผมเห็นแม่ว่าแบบเขาเริ่มเห็นว่าผมกลับ
อืม
อ่ะ แสดงว่าแม่มีอิทธิพลกับตัวเขา
อืม อา
เออ หรือพอผมกลับมาใช้แล้วมันไม่มีความสุขเหมือนเดิมอะครับ ผมรู้สึกว่าผมรู้สึกผิด
อืม
รู้สึกเฟล
อืม
อ่ะ
อืม
เราก็ต้องให้ว่า เออ โอเคงั้นก็ให้มันเป็นบทเรียนที่ดีกับเรา
อืม
แล้วก็ใส่อัดเข้าไป
อา
เนาะ อันนี้คือวิธีการพูดคุยนะครับ
ครับ
เมินเฉยนะครับ ลังเลสงสัย
อะฮะ อืม
ตัดสินใจนะครับ ลงมือปฏิบัติ แล้วก็คงสภาพ
อืมอืม
นะครับ
ซึ่งทั้ง ทั้ง ห้า ตัวเนี้ย คือคนที่ใช้ยาเองอะ ก็สามารถที่จะถามตัวเองได้เหมือนกันนะ
ได้ได้ได้
ใช่ไหมถ้าเรารู้ว่าเราอยู่ใน stage ไหน
อือฮึอือฮึ
เราลองถามตัว เราลองคุยกับตัวเองดูว่า
อืม
เออ เราจะออกจากตรงนั้นน่ะเราจะใช้วิธีไหนดี
อืม อืม
เออ ถ้าเรามีความตั้งใจจริงๆเนาะเออ
อ่าและทั้งหมดทั้งมวลสามารถ relapse ได้หมด ทุกขั้นเนาะ
อืมอืม
อ่า อย่างเช่น คงสภาพแล้วจะ relapse กลับไปเมินเฉยก็ได้
อา ก็ได้เหมือนกัน
ก็ได้หรือคงสภาพกลับไปลังเลอีกก็ได้นะครับ
อา อา
ทุกอย่างสามารถที่จะสามารถที่จะลังเลกลับ
อืม
relapse ไปได้หมด อยู่ที่ว่า
มันคือโรคเรื้อรังอย่างที่ดินว่าจริงๆอา
อ่า มันคือโรคเรื้อรังมันมีวงจรของมันแต่อยู่ที่ว่าเราจะตัดวงจรมันได้ไหม
ครับ
แล้วเราจะทำให้สามารถคงสภาพมันได้นานแค่ไหน
อืม โอเควันนี้เราก็ได้รับข้อมูลดีๆ
นะครับ
เกี่ยวกับเรื่องของการจะทำยังไง
อืม
เมื่อเราจะพยายามที่จะเลิกนะเรา
เลิก อืมจะออกมายังไงให้สำเร็จ
จะออกมายังไง ใช่
อืม
มันโอเคนะที่มันจะไม่ใช่ครั้งเดียวที่ทำได้ที่ทำเสร็จแล้วมันไม่สำเร็จอะมันโอเค
เออ เออ อืม
แต่อย่างเดียวคืออย่าล้มเลิกความพยายามนั้น
อืม อืม
ใช
แล้วก็ที่สำคัญคนรอบข้างเนี่ยต้องเข้าใจเขา
่ อืม
หลายคนแบบเลิกไม่สำเร็จ
อืม
โอ้โห เป็นเรื่องเป็นราวใหญ่เลยนะครั่บ
ใช
จริงๆแล้วเนี่ยผมอยากจะบอกว่าการที่เขามีความพยายามหรือคิดที่จะลงมือกระทำหรือคิดที่จะเลิกแค่นั้นน่ะ
อืม อืม ครับ
ก็เป็นเรื่องดีที่เกิดขึ้นแล้ว
ถูกต้อง
เราต้องให้กำลังใจเขา และวันหนึ่งถ้าเขากลับไปใช้ อย่างคนไข้ผมเองเนี่ย
อืม
เอ้ย ผมกลับไปใช้ผมรู้สึกผิดมาก
อืม อืม
เขาเฟลมาก บางคนร้องไห้เลย
อืม
รู้สึกแย่มากที่กลับไปใช้อีก
อืม
รู้สึกแย่ที่ทำให้พ่อแม่รู้สึกผิดหวังอีกครั้งนึง
อืม อืมอืม
จริงๆแล้วเราไม่ได้กล่าวโทษเขาเลย ผมบอก เอ้ย มันไม่ได้ผิด มันไม่มีปัญหาไม่มีไม่ว่า
ไม่มีใครว่าเธอเลย เออ
นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นได้ แต่คราวนี้เนี่ยเรามาจัดการกันดีกว่าว่าทำยังไงจะไม่ให้เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นกับเราอีก
เออ อา ปัญหาเกิดขึ้นแล้วต้องแก้ปัญหาแก้ไปแหละใช่ไหมเออเออ
ใช่แล้วทำไงไม่ให้เกิดขึ้นอีก อย่าให้มันเกิดซ้ำ เนาะ เรามาหาวิธีการกันไหม เรามาคุยกันดีกว่าว่าไอ้ที่มันเกิดขึ้นเกิดจากอะไร
อืม
และอะไรทำให้เราอยากจะหยุดมันอีกเหมือนกัน
อืม อืม โอเค แล้วถ้ามีปัญหา มีคำถามอะไรก็มาสามารถมาปรึกษา
อืม
ได้ที่แฟนเพจ Facebook ของ The Family Podcast
ใช่ครับ
หรือว่าโทรมาปรึกษาได้นะครับศูนย์
อืม
แปด สอง สาม ห้า เก้า หก สอง สี่ ห้า นะครับ
อีกครั้งหนึ่งครับ
ศูนย์ แปด สอง สาม ห้า เก้า หกสองสี่ห้า ครับผม
ครับผม เราก็จะมีให้บริการในวันที่ผมที่จะไปอยู่ที่ครับแบงคอก
ที่ครับ Bangkok ด้วยนะครับ
เออจะไปนั่งให้บริการในวันที่มีการให้บริการฟรี
ใช่ยังไงติดตามได้ครับที่แฟนเพจของ
นะครับ อืม
ครับ Bangkok ที่ Twitter แอท ครับ แบงคอก หนึ่ง หวังว่าคราวนี้ก็จะได้รับข้อมูลไม่มากก็น้อย หวังว่าจะมากแหละ
อืม อืม แล้วก็
<laughs> มีประโยชน์เนาะ
มองว่าครั้งนี้นะมันก็เป็นอีก
ครับ
อี พี หนึ่งที่ให้เห็นว่าโอเค
อ่า
การที่เราเข้าไปแล้วเนี่ยมันยากที่จะออกมา
อืม อืมอืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ง่ายที่สุดคือไม่ต้องเข้าไปตั้งแต่แรก
ถูกต้อง ไม่ต้องเข้าไปดีกว่าถูกต้องครับ
หรือถ้าใครที่เข้าไปแล้วถอนตัวออกมาให้เร็วที่สุด
ใช่แล้ว
จะได้ไม่มีปัญหาแบบที่หลายๆเคสของเราเจอนะครับยังไงวันนี้ฝากถึงทุกๆคนด้วยนะครับพบกับรายการ
ถูกต้อง ครับ Love Dose ภูมิคุ้มใจ
Love Dose ภูมิคุ้มใจได้ใน อี พี ต่อๆไปนะครับ สำหรับอีพี
ครับ
นี้เราสองคนนะครับ พี่อาร์มแล้วก็ดินต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
The Family.